รามเกียรติ์เรื่อง นารายณ์ปราบนนทก มีที่มายังไงสุขเป็นยังไง เชิญรับฟังครับ ตัวละครหลักในเรื่องนารายณ์ปราบนนทกนั้นมีพระอิศวรพระนารายณ์นางอัปสรและก็นนทกครับผม เรื่องมีอยู่ว่านนทกนั้นโดนแกล้งโดนเทวดาแกล้งตบหัวบ้านดึงผมบ้านจนนนทกทนไม่ไหวก็ได้ทำการไปบอกพระอิศวรว่าโดนแกล้งว่าโดนดึงผมโดนกระทืบบ้างอะไรแบบนั้น ซึ่งพระอิศวรนั้นก็ได้ทำการให้เพชรเป็นนิ้วเพชรของนนทกซึ่งชี้ใครก็ได้ตาย แล้วนนทกนั้นก็ได้ทำการไปชี้เทวดาบนสวรรค์ปรากฏว่าเทวดาบนสวรรค์ได้ตายหมด จึงทำให้เทวดามาส่วนนั้นไม่พอใจจึงมาฟ้องกับพระอิศวร ซึ่งพระอิศวรก็เลยได้รับหน้าที่ให้ไปฟ้องกับพระนารายณ์ซึ่งพระนารายณ์ก็ได้รับหน้าที่ไปจัดการนนทกนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานนั้นพระนารายณ์ทำการแปลงร่างเป็นนางอัปสรเพื่อที่จะ ลอบฆ่านนทกนั่นเองหลังจากนั้นไม่นานนนทกที่อยู่ในป่านั้นบังเอิญเจอนางอัปสรกำลังรำอยู่ ซึ่งนางอัปสรได้ออกมาว่าจะเราเป็นนางรำถ้าจะมีไมตรีจิตต่อกัน ก็ลองนำตามก็แล้วกัน ด้วยความรักของนนทกจึงตอบไปว่าเจ้านำให้ครบกระบวนท่าเถิดตัวพี่จะนำตามเจ้าไปเอง แล้วนางอัปสรซึ่งเป็นพระนารายณ์ที่แปลงกายนั้นโดยมีนนทกนำตาม ท่าที่นางรำทั้งหมดที่ได้นำให้กับนนทกนั้นมีท่าหลายท่าซึ่งผมจะยกตัวอย่างมาแค่สอนท่าละกันกินนารีเรียบท่าอำพัน ย้ายท่ามัจฉาชมสาครนั่นเองครับ หลังจากนั้นไม่นานนั้นนางรำหรือนางอัปสรนั้นได้ใช้ท่าหนึ่งชื่อมีชื่อว่าราคาม้วงหารในการที่ต้องใช้เท้านั้นจีบไปที่เท้าคือใช้นิ้วชี้จีบเท้านั้น ซึ่งบังเอิญว่านนทกใช้นิ้วเพชรชี้ไปที่ขาตัวเอง จึงทำให้นนทกนั้นล้มลงไปและส่วนนางอัปสรก็กลับกลายเป็นหน้าพระนารายณ์เหยียบบนหน้าอกของนนทกนั่นเองครับ นนทกได้เห็นว่านางอัปสรนั้นเป็นพระนารายณ์ด้วยความโกรธก็ได้พูดไปว่าตัวข้าทำผิดอะไรท่านถึงมาทำร้ายเช่นนี้ พระนารายณ์จึงตอบกลับไปว่าความผิดที่ใช้นิ้วเพชรฆ่าเทวดาครั้งนี้ของเจ้าถึงตาย ตัวเรานั้นก็เมตตาเจ้าอยากจะไว้ชีวิตเจ้า แต่เป็นบัญชาของพระอิศวรนั้น เราเองก็มิอาจขาดได้จำเป็นต้องสังหารเจ้าในนบัดนี้นนทกที่ได้ฟังไปก็ได้ตอบกลับไปว่าการจะปราบเรานั้นทำไมไม่ทำเสียซึ่งหน้าไม่อายหรือที่แปลงเป็นสตรีมาทำ แบบนี้ หรือว่าเกรงกลัวนิ้วเพชรนี้จะชี้พระองค์ให้มันใน ตัวข้านั้นมีแต่สองมือที่ไหน หรือจะสู้ผู้ที่มีฝีมืออย่างพระองค์ได้ทำไมถึงต้องทำเรื่องน่าอายอย่างนี้ พระนารายณ์ได้ฟังก็ตอบกลับไปว่าที่กูแปลงเป็นสตรีนี้หาได้กลัวนิ้วเพชรของมึงไม่ แต่ตัวมึงนั่งเองน่ะต่างหากที่จะต้องตายด้วยความชิบหายของความนนไหนในเสน่ห์ของผู้หญิง ชาตินี้มึงมีแต่สองหักจงไปอุบัติเอาชาติใหม่ ให้มี10หัว10หน้าเหาะเหินเดินอากาศได้ มี20มือถืออาวุธธนูสอนแต่ตัวกูจะไปเกิดเป็นมนุษย์มีสองก่อนและจะไปตามร้านร่อนเข่งฆ่ามึงให้จนได้หลังจากนั้นไม่นานพระนารายณ์ได้ใช้ตีศูนย์ตักหัวนนทกขาดกระเด็นไปหลังจากนั้นไม่นานนนทกก็ได้เสียชีวิตลงและนี่คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดของนารายณ์ปราบนนทกนั่นเองครับ ถ้าหากชอบก็กดไลค์ด้วยครับผม